เฮ้ยครับหัวหน้า
อ่ะเชิญนั่งดีกว่า คือตอนเนี้ยฝ่ายของเรามันเสียเปรียบมากเลย เพราะนะฉันอาจจะส่งนายไปฝ่ายเป็น spy ของฝั่งศัตรูเพื่อที่จะหาข้อมูลออกมา แล้วมาบอกให้เรารู้ว่ามันอยู่แถวไหน บอกทั้งสถานที่มา เข้าใจไหม
เออรับทราบ
ไป
เฮ้ยนาย นายอยู่ประจำการนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่ก็หลายปีแล้วนะ
พอดีผมเป็นเด็กใหม่อ่ะ
อ๋ออยากมาอยู่ด้วยล่ะสิ
ผมไม่รู้เขาทำอะไรบ้างผมไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ที่นี่นะต้องคอยฟังผู้บังคับบัญชาคนอื่นนะอย่าทำตัวแบบว่าอย่าทำตัวไม่ดีนะ อะไรประมาณนี้
อยู่ที่ลำบากไหมเนี่ย
ก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะก็พออยู่ได้
เห็นว่าเงินดีด้วยอ่ะ
อืมก็เงินดีจริงแหละ
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าศัตรูอยู่ที่ตึก10ดังนั้นเราจะเอากองทัพเราบุกที่ตึก10ถูกไหม
โอเคครับหัวหน้า
นี่นาย
ครับ
รู้ไหมว่าศัตรูอะจะมาบุกที่อาคาร10นะ
เออ
กองทัพเราเนี่ยต้องไปตั้งรับไว้ที่อาคาร10นะ
เออ
กันศัตรูไว้
โอเคได้ หัวหน้าครับศัตรูมันรู้ตัวแล้วตอนนี้เขาเลยตั้งรับตรงตึก10แล้วแต่ต้องหาแผนตั้งรับแล้วครับหัวหน้า
โอเคงั้นเตรียมแผนตั้งรับมาที่ตึก10ตรงนี้เลยโอเค
มานี่โอ้ยโอ้ย โอ้ยนะไม่
เฮ้ยเพื่อน โอ้โห ต้องรีบหนีแล้วนะ
ได้ได้ได้สิ
เฮ้ยทำอะไร ทำอะไร
เออ ไม่เป็นไรหัวหน้า
ทำอะไร
ไม่เป็นไร
ช่วยเขาเหรอ
เฮ้ยอย่ายิงผม
ช่วยเหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่แหละคือบทลงโทษที่แกพยายามไปช่วยเพื่อนของแก